วังน้ำเย็นแล้ว จุดนี้เราเรียกว่าศาลาสมเด็จพุทธาจารย์
อันนี้เป็นวัตถุมงคลนะคะ
ภายในจะมีองค์พระนั่งเมืองเป็นองค์พระประธานของวัด
วัตถุมงคลของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
องค์กลางเราเรียกว่าองค์พระนั่งเมือง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าองค์พระเทพประทานพร
หลวงพ่อสุริยัน งา อันนี้เป็นกำไรหยกเหรอกำไร
เรามาถึงแล้วเราเดินเข้าไปข้างในนำเอาดอกไม้เข้าไปกราบพระไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
อันนี้สี เป็นกำไรแก้วสารพัดนึก
กราบพระไหว้พระเสร็จแล้วอธิษฐานขอพรกับองค์พระเทพประทานพรที่อยู่ด้านในค่ะ
เส้นละ 69 บาท บูชาเส้นละ 69 บาทนะครับ นี่ขออนุญาตดูในส่วนของวัตถุมงคลนะจ๊ะ วิแหวนก็มี วัตถุมงคลนี่ด้านบนนะคะ สีผึ้งก็มีนะจ๊ะสีผึ้งก็มีตะกรุดก็มีนี่ด้านนี้ เนี่ยคุณนิดสีผึ้ง นี่ ยังไงสีผึ้ง ไอ้ที่ตลับที่ไม่เหมือนกันนี้คือแตกต่างกันยังไงคะ
อันนี้150ครับ อันนี้190อันนี้จะได้เยอะกว่าเป็นสแตนเลส
อ๋อ
อันนี้150เหมือนกันครับ
อยู่ที่จำนวนปริมาณของไอ้นี่ของสีผึ้ง
ใช่
ตลับเล็กตลับใหญ่อะไรปลิวไปแล้ว
ลูกอม
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ลูกอม
ลูกอมไปแล้วค่ะ
เป็นลูกอม
ลูกอมหนูไปแล้วนุ่น ในส่วนของเหรียญนะ เหรียญของหลวงพ่อเราก็มีด้านนี้นะครับ
เชิญค่ะเรามาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นแล้ว จุดนี้เราเรียกว่าศาลาสมเด็จพุทธาจารย์
ที่เล็กๆทำไมอันนี้มันเป็นกังหันไออะไรนะเขาเรียกกังหัน
ภายในจะมีองค์พระนั่งเมืองเป็นองค์พระประธานของวัด
กังหัน
องค์กลางเราเรียกว่าองค์พระนั่งเมืองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าองค์พระเทพประทานพร
นะ
เรามาถึงแล้วเราเดินเข้าไปข้างในนำเอาดอกไม้เข้าไปกราบพระไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
อันนี้ ครับ
กราบพระไหว้พระเสร็จ
โอเค